สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงนะคะ ยุทธนาพารวยนะคะ เด่นให้หลักเจ็ดบนนะคะ คู่โต๊ดให้หลักห้าหลักเจ็ด เลขจับคู่เด่นหลักหนึ่งล่าง หลักหนึ่งหลักเก้า แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด สี่เก้าเจ็ด ห้าสี่เจ็ด สองตัวนะคะ ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามเก้า หลายสำนักหลายอาจารย์ให้ที่สามเก้านะคะ ชุดเต็มล่างนะคะ สามแปด สามห้า แปดห้า แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าเจ็ด คนเมืองนักรบ แม่น้ำหนึ่งนะคะ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปด สิบเจ็ดมกราคมนะคะ งวดที่แล้ว หนึ่งห้าเก้า นะคะ ให้มา แล้วก็สองตัวล่าง ห้าเก้า นะคะ งวดนี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่ง เลขลับเฉพาะกองสลากนะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามศูนย์ สามสอง ห้าสี่ ห้าห้า บนล่างนะคะ บ้านไผ่เมืองพลนะคะ สามห้า สามหก สี่ห้า สี่หก เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดห้า แปดหก ม้านำโชคนะคะ สามตัวบนให้หลักสาม หลักสี่ และหลักแปด สามสี่แปด สี่แปดสาม แปดสามสี่ สองตัวล่างนะคะ ให้หลักสาม หลักห้า หลักศูนย์ สามห้า ห้าศูนย์ ศูนย์สาม เอดาวเหนือนะคะ บนให้หลักแปด สองแปดสาม เก้าแปดสาม ห้าแปดสาม สองตัวนะคะ แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง ล่างให้หลักหนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ตามต่อก่อนอันนะคะ เก้าห้า เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ สี่สอง เลขปลดหนี้นะคะสามตัวบน เก้าหกสาม เก้าหกสี่ สองตัวล่างนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า โชคดีเฮงๆ
Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know
ลุงแป้นนะคะ หนึ่งเก้าสี่ เก้าสี่
Everything's a mess, it's
เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าหก สามตัวท้ายนะคะ หนึ่งสี่สาม แปดสี่ศูนย์ ฝันเป็นจริงนะคะ สามเก้าเจ็ด เก้าสาม เจ็ดเก้า สามเจ็ด กัน เก้าเก้า
Stuck in limbo, nothing works in my head.